สวัสดีค่ะนักเรียนที่น่ารักทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนวิชาภาษาไทยกับคุณครูเฟิร์นนะคะ นักเรียนพร้อมเรียนกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้ว เรามาเริ่มเรียนกันเลยค่ะ ก่อนที่เราจะเริ่มเรียนกันนะคะ คุณครูมีเพลงมาให้นักเรียนร้องจำนวนหนึ่งบทเพลงค่ะ คุณครูจะให้นักเรียนร้องพร้อมกันนะคะ แล้วให้นักเรียนทายว่าเพลงนี้ชื่อว่าเพลงอะไร ถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มร้องเพลงกันเลยค่ะ
ชิโยชิโยชิโย ไม้โอนำหน้าใครใคร ไม้โอสะบัดแกว่งไกวนำหน้าใครใครให้เรียกโอนำหน้าใครใครให้เรียกโอโทโทโคโต โอโฮ ชิโยชิโยชิโย ไม้โอนำหน้าใครใคร ทั้งตัวสะกดมากมายลูกโป่งโคมไฟและไก่ต้งช่างโงกโชคโชนทั้งโชคดีโอนี้เสียงยาวทุกคำ ชิโยชิโยชิโย ไม้โอนำหน้าใครใคร ไม้โอสะบัดแกว่งไกวนำหน้าใครใครให้เรียกโอนำหน้าใครใครให้เรียกโอโทโทโคโต โอโฮ ชิโยชิโยชิโย ไม้โอนำหน้าใครใคร ทั้งตัวสะกดมากมายลูกโป่งโคมไฟและไก่ต้งช่างโงกโชคโชนทั้งโชคดีโอนี้เสียงยาวทุกคำ
ภาพปริศนา สระอะไรเอ่ย สวัสดีค่ะเด็กๆ ก่อนเข้าสู่บทเรียนของเราในวันนี้ คุณครูมีภาพปริศนาให้เด็กๆตอบด้วยนะคะ ว่าภาพนั้นคือภาพอะไร และน่าจะเกี่ยวข้องกับสระอะไรนะคะ พร้อมแล้วเริ่มเลยค่ะ ภาพนี้คือภาพอะไรคะ ที่คิตตี้กำลังถืออยู่ในมือ และเด็กๆชอบเล่นกันมากๆเลยค่ะ ภาพนี้คือ ลูกโป่ง ถูกต้องค่ะ ในภาพเด็กๆเห็นไหมคะว่าคืออะไร ใบ้ให้ได้นะคะว่าใช้สำหรับให้แสงสว่าง จะใช้หิ้วก็ได้หรือแขวนก็ได้ค่ะ โคม ถูกต้องค่ะ สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมชนิดหนึ่ง กินเนื้อเป็นอาหาร เป็นเจ้าแห่งสัตว์ทั้งปวง ภาพนี้คือ สิงโต ถูกต้องค่ะ จากภาพที่เด็กๆได้ตอบไป เด็กๆสังเกตเห็นไหมคะว่าในภาพมีสระอะไรที่เหมือนกันอยู่ เห็นแล้วใช่ไหมคะว่าเป็นสระอะไร สระโอ นั่นเองค่ะ วันนี้เราจะมาฝึกอ่านผสมคำสระโอกันนะคะ
เดี๋ยววันนี้นะคะเรามาทำความรู้จักกับสระโอกันค่ะ สระโออ่านออกเสียงว่าโอ โอ เด็กๆลองออกเสียงตามนะคะ สระโอเป็นสระเสียงยาว เด็กๆลองลากเสียงโอยาวๆค่ะ ถ้าลากได้ยาวเสียงไม่ผิดเพี้ยน นี่คือสระเสียงยาวค่ะ สระโอวางอยู่ด้านหน้าของพยัญชนะแถมตัวมันก็โตโตกว่าพยัญชนะด้วยนะคะ เรามาดูวิธีเขียนสระโอกันค่ะ วิธีเขียนสระโอนะคะ เราจะเริ่มหมุนหัวเป็นวงกลมไปทางด้านในค่ะ โค้งขึ้นมานะคะ ลากยาวๆขึ้นไป ลากแนวนอนมาทางด้านซ้าย แล้วก็โค้งสะบัดไปทางด้านขวาค่ะ เรามาฝึกแจกลูกสะกดคำสระโอกันค่ะ ก โอ โก ต โอ โต เด็กๆสังเกตเห็นไหมคะว่าสระโอ ถึงแม้ว่าเวลาที่เราสะกดนะคะ เสียงพยัญชนะจะมาก่อน แต่พี่สระโอ ขออยู่ข้างหน้าค่ะ ก็เลยต้องอยู่หน้าพยัญชนะทุกๆครั้งเลยนะคะ ลอ โอ โล มอ โอ โม ยอ โอ โย หอ โอ โห เรามาดูคำที่ผสมด้วยสระโอแบบสองพยางค์กันบ้างค่ะ คำแรกค่ะเด็กๆเคยเห็นไหมคะ คุณแม่อาจจะเคยเล่นนะคะ โยคะ อ่านว่า ยอโอโย คออะคะ โยคะ คำต่อมาค่ะเด็กคนนี้กำลัง โมโหค่ะ มอโอโม หอโอโห โมโห ปลาชนิดนี้เด็กๆชอบกันมากเลยนะคะตัวนี้ก็คือ โลมา ลอโอโล มออามา โลมา กีฬาชนิดนี้ค่ะเด็กๆเคยเห็นไหมคะ อาจจะคล้ายกับเทควันโดนะคะแต่เรามีกีฬาชนิดนี้นะคะที่เป็นศิลปะการต่อสู้อีกอย่างหนึ่งที่เรียกว่ายูโดค่ะ ยออูยูดอโอโดยูโด เด็กๆชอบกินไหมคะ สิ่งนี้ก็คือโรตี รอโอโรตออีตีโรตี เดี๋ยวเรามาฝึกแจกลูกสะกดคำสระโอกันเพิ่มเติมค่ะ ตอโอโต จอโอโจ บอโอโบ ชอโอโช ทอโอโท ลอโอโล หอโอโห มอโอโม พอโอโพ ผอโอโผ ตออาตา ตอโอโต ตาโต มออีมี บอโอโบ มีโบ ทอโอโท สออะสะ โทสะ ยอโอโย ยอเอเย โย เย ลอโอโล ลอเอเล โล เล มอโอโม มอเอเม โม เม สออิงอสิง ตอโอโต สิงโต รอโองอโรง รอเอียนอเรียน โรงเรียน ตอแองอแตง มอโอโม แตงโม มาเล่นเกมกันเถอะ วันนี้นะคะคุณครูมีเกมโยงเส้นคำสระโอไปหารูปภาพค่ะ เดี๋ยวเรามาเล่นกันเลยค่ะ วันนี้คุณครูมีภาพคำนะคะที่ประสมด้วยสระโอค่ะ ตอนนี้ภาพขึ้นมาให้แล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูทางด้านขวาค่ะ มีคำมาให้แล้วนะคะ เรามาดูคำแรกกันค่ะ รอโอโร ตออีตี โรตี คำที่สองค่ะ มอโอโม หอโอโห โมโห คำที่สามค่ะ กออิกิ ลอโอโล กิโล เรามาดูภาพแรกกันค่ะ ชายคนนี้ ท่าทางเขากำลัง เป็นอย่างไรคะ เก่งมากค่ะ โมโหค่ะ ภาพที่สองค่ะ เวลาเราไปตลาด เรามักจะเห็นแม่ค้า ช่างผลไม้ใช่ไหมคะ สิ่งนี้เขาเรียกว่า กิโลเก่งมากค่ะ กออิกิลอโอโลกิโลค่ะ ภาพสุดท้ายค่ะ เป็นขนมชนิดหนึ่งนะคะ นั่นก็คือ โรตีค่ะ ใครตอบถูกหมดเลยเก่งมากเลยนะคะ มาดูกันต่อค่ะ นี่มาแล้ว ภาพมาแล้วนะคะ มาดูคำกันทางด้านขวาค่ะ คำแรกค่ะ ยออูยู ดอโอโด ยูโด คำที่สองค่ะ ยอโอโย คออะคะ โยคะ คำที่สามค่ะ ลอโอโล มออามา โลมา เด็กๆลองโยงเส้นดูสิคะ ภาพแรก เด็กผู้ชายคนนี้เขากำลังทำอะไรคะ ใช่แล้วค่ะ กำลังเล่นโยคะค่ะ เก่งมากค่ะ ภาพที่สองค่ะ ตัวนี้เขาเรียกว่าอะไรคะ เก่งมากค่ะ โลมาค่ะ หรือว่าปลาโลมานั่นเองค่ะ ภาพสุดท้ายค่ะ ผู้หญิงคนนี้กำลังเล่นกีฬาชนิดหนึ่งที่เป็นศิลปะการต่อสู้นะคะ กีฬาชนิดนี้ก็คือ ยูโดค่ะ
เป็นอย่างไรกันบ้างคะนักเรียน เรียนกับคุณครูเฟิร์นสนุกไหมคะ ขอบคุณนักเรียนทุกคนที่ตั้งใจเรียนนะคะ แล้วพบกันใหม่ในชั่วโมงถัดไปค่ะ สวัสดีค่ะ